สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ครับ ว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คนเกิดวันศุกร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอ คนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาดวงการงานของคนเกิดวันศุกร์นั้นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ มีไพ่ Judgment ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่นำพลังงานดีๆมาให้กับคนเกิดวันศุกร์ในเรื่องงานนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการพลิกฟื้น การฟื้นตัวในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ครับ ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เคยเกิดอุปสรรค เคย เกิดสถานการณ์ที่ย่ำแย่ในเรื่องงาน ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ สถานการณ์การงาน การทำสิ่งต่างๆของคุณนั้นจะดีขึ้น ปัญหาต่างๆที่เคยเผชิญ จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนะครับ มีไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ การได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน การมีคนคอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน คอยอุปถัมภ์ในเรื่องงาน ในเรื่องของการทำงาน การทำสิ่งต่างๆ จะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเกิดขึ้น ไพ่หนึ่งถ้วยจะพูดถึงความสบายใจในการทำงาน ใครที่เคยรู้สึก ไม่สบายใจ เคยวิตกกังวล เคยมีความกังวลใจในเรื่องงาน ไพ่หนึ่งถ้วยใบนี้จะพูดถึงสถานการณ์การทำงานของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ จะมีความสบายใจมากขึ้น สถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มีข่าวดีหรือว่ามีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นกับคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สาม สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ และถ้าเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่ากิจการนั้นเจริญเติบโตก้าวหน้านะครับได้มีเกณฑ์ขยับขยายกิจการขยับขยายธุรกิจนะครับธุรกิจเนี่ยได้คนดีมีฝีมือมาร่วมงานนะครับหรือว่าได้หุ้นส่วนดีๆมาร่วมหุ้นธุรกิจหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำอยู่เป็นที่รู้จักในวงกว้างมีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายส่วนถ้าเป็นคนค้าขายต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีมีกำไรครับมีออเดอร์เยอะขายดิบขายดีกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาใครที่การค้าการขายเคยย่ำแย่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้จะขายดีขึ้นครับคนเกิดวันศุกร์ไม่ว่าจะเป็นคนที่ค้าขายออนไลน์หรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีบางคนมีเกณฑ์ได้ขยับขยายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบเติบโตในหน้าที่การงานนะครับมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงานอยู่นะครับหรือว่าหางานอยู่สมัครงานไว้รองานอยู่ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้หากมุ่งมั่นตั้งใจสมัครงานจะมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็จะมีคนฝากงานให้ครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับต้องบอกว่าดวงการงานดีดวงการงานเด่นครับและจะมีคนเกิดวันศุกร์ที่ดวงการงานโดดเด่นเป็นพิเศษกว่าคนเกิดวันศุกร์ด้วยกันเองได้แก่คนที่ทำอาชีพโฆษณาประชาสัมพันธ์ทำงานโฆษณาทำงานอีเวนต์นะครับคนที่ทำอาชีพเหล่านี้ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปครับก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์นั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็สามารถที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นและเข้มแข็งนะครับฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วก็ขอให้ไปได้ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะครับดวงชะตาการงานผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับต้องบอกว่ามีไพ่ราชินีแห่งเหรียญครับตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นมีเงินใช้จ่ายอย่างสบายนะครับพอกินพอใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือและยังมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่ได้จับเงินก้อนโตในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ด้วยครับการเงินจะลงทุนอะไรไปก็ได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจบางคนมีเกณฑ์จะได้เงินมรดกนะครับหรือว่าได้ลาภลอยนะครับมีการได้เงินที่มาจากการช่วยเหลือจากสุภาพสตรีด้วยมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันศุกร์บางท่านนะครับในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันศุกร์นะครับต้องบอกว่าการเงินดีการเงินคล่องตัวและยังจะมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาหลายทางมีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเกิดขึ้นครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายสิ่งที่ต้องระวังคือในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้คนเกิดวันศุกร์นั้นยังคงใช้เงินตามอารมณ์นะครับใช้เงินตามอำเภอใจเพราะฉะนั้นทำให้หลายๆครั้งนั้นเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ออมเงินไม่ค่อยได้การเงินรั่วไหลต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายและที่สำคัญระวังในเรื่องของการโดนโกงการโดนหลอกนะครับการโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินจากผู้อื่นนะครับไพ่เก้าคทาจะเตือนคนเกิดวันศุกร์ให้ระวังปัญหาในเรื่องเงินเหล่านี้ด้วยนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นในเรื่องโชคลาภดวงโชคลาภดีครับมีเกณฑ์จะมีโชคลาภนะครับผ่านสุภาพสตรีในบ้านนำพามาให้นะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นหากคิดจะเสี่ยงโชคนะครับแนะนำให้ทำบุญกับบุพการีในบ้านนะครับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสุภาพสตรีในครอบครัวนะครับก็จะเสริมบุญบารมีนะครับให้กับคนเกิดวันศุกร์นั้นมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโชคลาภเนี่ยเป็นไปตามดวงชะตาเราก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลของแต่ละคนทำมาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญก็อย่าลืมหมั่นทำบุญอย่างสม่ำเสมอนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงเวลาที่ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษครับมีไพ่ห้าเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะพูดถึงการอับโชคในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับรวมถึงการมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเลิกลาต้องแยกจากกันไปนะครับมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้และยิ่งมีไพ่อัศวินแห่งดาบครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันศุกร์นะครับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ให้ระวังในเรื่องของคู่แข่งหรือว่าอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นมีคนเข้ามาชอบพอคนที่เรานั้นคบหาดูใจอยู่ครับทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดการแข่งขันหรือว่ายากที่เรานั้นจะเอาชนะยากที่เรานั้นจะชนะใจคนรักได้นะครับต้องระวังให้ดีคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วให้ระวังในเรื่องของความใจร้อนนะครับหรือว่าในเรื่องของการทะเลาะกันเพราะอารมณ์พาไปจนทำให้มีเกณฑ์ต้องเลิกลาหรือว่าแยกจากกันไปนะครับไพ่สองดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเอาแต่อารมณ์เป็นที่ตั้งจนทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้นะครับ ส่วนคนโสดดวงความรักถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่ดวงความรักนั้นยังไม่เปิดนะครับคิดจะรักใครชอบใครยังไม่สมหวังสมใจครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายคงจะต้องมีความสุขกับการอยู่คนเดียวหรือว่ามีความสุขกับสิ่งเล็กๆรอบๆตัวไปก่อนนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านไปก็ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับเรื่องใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจก็แล้วกันเรื่องใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้ได้เตือนสติกันแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับและมีสติอยู่เสมอไม่ต้องกังวลใจครับเรารู้ก่อนเพื่อที่จะได้ระวังและใช้ชีวิตอย่างมีสติเท่านั้นก็เพียงพอนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันศุกร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ